สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับแม่จ่อยพาลุย Channel เนาะค่ะมื้อนี้พบพ้อกันช่วง บ่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งลายสาดจ้ะพี่น้องลายสาดลายสาดน้อยสาดซิ่ง สำหรับพกพาไปพักแรม เดินทางให้ลูกให้หลานไปเดินทาง ไปนอนค้างอ้างแรมพักแซมแรมลูกเสือเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องนี่สาดน้อย บิ๊กจิ๋วจ้ะพี่น้องกระทัดรัด ลายพื้นๆจ้ะพี่น้องลายพื้นๆลายบ้านๆนี่เดี๋ยวแม่จอยเสือมาเบิ่งใกล้ๆนี่จ้ะพี่น้อง ลายบาจ้ะพี่น้อง ย่ำสาม ย่ำสามเว้นสาม เออย่ำสี่ย่ำสี่เว้นสองย่ำสี่เว้นสองจ้ะพี่น้อง สาดย่ำลายบาธรรมดา ลายพื้นๆลายบ้านๆจ้ะพี่น้องแม่จอยเฮ็ดสาดน้อย เฮ็ดให้ลูกสาวจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจังมาติดตามนำกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมาชมใกล้ๆลายสาด ลายสาดบิ๊กจิ๋วแม่จอยค่ะ ยาวก็ไม้บรรทัดน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ลายบา สาดลายบา นี่มาเบิง บายังซีจ้ะพี่น้องยังซี เว้นสองคู ยังซีเว้นสองคูยังซีเว้นสองคูจ้ะพี่น้อง สาดบาลายพื้นพื้น สาดปิกนิกจ้ะพี่น้องเฮ็ดไว้ให้ลูกสาวไปเข้าค่าย สาดหน่อยผู้ใดสนใจลายนี้ก็ ชมคลิปเด้อจ้ะเด้ออยากได้นี่แต่ว่า ลายนี้มันง่ายอีดีจ้ะพี่น้องลายบ้านๆใครอยากได้ก็กลางร่องเบิงลายนี่ นี่แม่จอยเฮ็ดสาดหน่อย สาดน้อยสาดบาประมาณสี่แผ่นหมดละจ้ะพี่น้องจังสิได้พื้นหนึ่ง นี่ถ้าไผมักสาดใหญ่เด่น สามแผ่นตัวนี้จังสิได้ฝาหนึ่งของสาดปกติจ้ะพี่น้องนี่ มือกระด้ามดำย้อมกกของกระแล้วจ้ะพี่น้อง ดำสีกก เอาแม่จอยก็ลองสีนั่นล่ะพี่น้อง ห้องสิ่งอันนี้มันจะเฮ็ดง่ายจ้ะพี่น้องมันตำผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวได้ สมัยก่อนนี่มันเฮ็ดสองคนเนาะ ต้องหาผู้หนึ่งมานั่งแย่ นี่ลายพื้นบ้านธรรมดา เขาขอแม่จ่อยกับเขาเองจ้ะพี่น้อง บ่ได้ไปจ้างเพิ่น เขาขอก็เข้าเอาเองเลย อันนี้ฟืมบ่มีฟืมหน่อยจ้ะพี่พี่น้องก็เลยเอาฟืมใหญ่ใส่หนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างหกจ้ะพี่น้องแม่จ่อยเอาเขียวอย่างหกเส้นแล้วก็เอาแดงแถบ หนึ่งสองสามสี่ห้า แม่นบ่ล่ะพี่น้องแม่จ่อยหลง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตำสาดผู้เดียวก็ลงหน้าลงหลังจ้ะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ด สาดน้อยสาดบิ๊กจิ๋วจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็ สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้าเด้อถ้ามักคลิป ไอ้ สาดบิ๊กจิ๋วหน่อยแม่จ่อย เฮ็ดไว้ไปเข้าค่ายจ้ะพี่น้อง จ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่จ่อยในเด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ